คือเอ็นดูเรา ทำยังไงก็ได้ที่ค้าขายแล้วให้คนนั้นเมตตาเรา อันนี้ มันไม่ได้ใช่ความเสน่ห์อย่างเดียวนะ มันไม่ได้ใช่ วาจาอย่างเดียวนะ มันใช่บุญวาสนาด้วย
ครับ
บุญวาสนาที่มันปูพื้นฐานมาแบบเรามองไม่เห็นเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ย ได้ผลประโยชน์จากส่วนนี้ ถ้าใครมีบุญมากทำบุญกับอริยสงฆ์ เราก็ตักตวงได้เต็มที่หน่อย แต่ถ้าเราทำบุญ แบบ เล็กๆน้อยๆเราก็ได้ไปตามกำลัง
ครับ
นะ แต่ทีนี้บุญในทางนี้ทางนั้นเนี่ย เราอย่าไปคิดมากในเรื่องบุญ คือทำบุญแล้วอย่าไปคิดมากพอใจทำทำไปเลย อย่าไปบวกลบคูณหารว่าพระนี้นี่จะเอาเงินเราไปใช้อีป่าไหนวะเนี่ย จะไปใช้ที่ไหน มันจะถูกต้องตามตำราหรือเปล่าหรือว่าจะโกหกหลอกลวง เนี่ย มันจะโกหกหลอกลวง จริงๆแล้วหลวงพ่อเองนี่ก็ ไอ้คำว่าเรื่องบุญเรื่องทานนี่ ไอ้นี่ไม่ได้หาย เอาไปคืน ไม่ถูกโฉลกถวายท่าน แล้วเอากาแฟเรา ไปชงมันจะมี ไอ้ตัวนี้ชันปั๊บนี่หายเลย ให้ครูบาอาจารย์เอาครูบาอาจารย์มานั่งเลยครับ ท่านครูบาอาจารย์มานั่งเลย โอ้นี่ไง เฮ้ยซองอยู่นี่นี่ เอ้ยเอาแต่ตัวไปไล่ซอง ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เอาไปนี่ซวยเลย เอาท่านอาจารย์นั่งก่อนครับ ท่านอาจารย์นะครับนมัสการครับ ครับมาจากวัดไหน
แก้วครับ
ฮะ
วัดเกศแก้วครับ
เกศแก้ว เอาวาง วางเลย อ่ะ นั่งเนี่ยนั่งเนี่ย ทีนี้เวลาสร้างบุญเนี่ย เราอย่าไปมีเหตุผลมาก เราอย่าไปมีข้อแม้
ครับ
คือเราจะต้องทำแบบเขาเรียกว่า คือพอใจทำทำไปเลยมีมากมีน้อยเราก็ทำไป เพราะอะไรเป็นเหตุเนี่ย คือจริงๆแล้วบุญวาสนาเนี่ยมันจะเกิดไปตามวาระทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เทวดาเนี่ย มีฤทธิ์เท่ากันหมด บางคนก็มีนิสัยไปกับสัตว์ แค่ปล่อยปลานี่โชคลาภมันก็มีแล้ว
โอ้ครับ
บางทีไปปล่อยงัวไปปล่อยควาย เขาก็ได้ บางคนมีบุญบารมีก็ได้เพชรตาแมวขึ้นมาแล้ว
ครับ
บางคนไปปล่อยหอยมันก็ได้หอยมุกมาเนี่ยไอ้หอยมุกไอ้นี่นะ
หอยเมโล
ไอ้มุกราคาแพงๆอ่ะ
หอยเมโล
คือของเหล่านี้น่ะมันเป็นของที่เทพบันดาล มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเหตุผลนะมันก็มีเหตุผลของมันนะ
ครับ
มันก็มีเหตุผลของมัน ไอ้นี่เรื่องอันเรื่องหลวงพ่อเคยเจออะ หลวงพ่อเคยเจอก็ตัวเองอยู่มันมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ลูกศิษย์อ้วนๆตรงนี้แหละ
ครับ
ไอ้เรื่องร่างทรงนี่มันไม่ถูกโฉลกกับเขาเลยนะไม่ถูกโฉลกเลย ไอ้ตัวอ้วนที่ อ้วนอ้วนลุงพุ่มเล็กน้อยเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ไอ้เรื่องร่างทรงมาเนี่ยโอ้โหนี่จะมาเซ่นไหว้อะไรต่างๆนี่มันจะไม่ค่อยถูกโฉลก เนาะแต่หลวงพ่อนี่เกิดความเข้าใจว่า ให้เขามีที่ยืนอยู่ในสังคมบ้าง ในแผ่นดินนี้นะมันคับแคบด้วยอุปนิสัย แต่ถ้าเราเนี่ยให้เขายืน เพื่อให้เขาเนี่ยมีรอยยิ้มที่มีความสุขสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นไรปะ
ครับ
ส่วนเขาจะโม้แบบไหนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> คนเรามันก็คงจะไม่โม้เกินเหตุเกินผลมันดอก มันก็จะโม้แบบมีเหตุมีผลของมันน่ะ เนี่ย ก็เลยนี่ไป แต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งก็ บางทีวันนั้นเนี่ย มันมีร่างทรงแหละ เขาไปหาหวย ไอ้คาถานี่ประมาทมันไม่ได้นะไอ้คาถาเนี่ย
ครับจะในหลวงพ่อ
มันมีคาถาอยู่อันหนึ่งเขาเรียกโอมมลุกกุกขุยอ่ะ
ผม
ไอโอมมลุกกุกขุยกุกขุยกุกขุยเนี่ยมันขลังนะ ประมาทมันไม่ได้นะไอโอมมลุกกุกขุยเนี่ย หลวงพ่อก็ยังงงอยู่มันขลังได้ยังไง หลวงพ่อนี่ไปหลวงพ่อ มันมีพระ มาจากไหนไม่รู้ ทีนี้เขาก็มาไอ้หาหวยอย่างนี้แหละ เขาก็มาหาหวยเขาเอาคาถาเนี่ยไปเปิดโลกอ่ะเขาเรียกว่าคาถาเปิดโลก ไอ้โอมมาลุกคุกคุยนี่แหละ ทีนี้ไอ้โอมมาลุกคุกคุยนี่ฟังไปแล้วลิเกมันก็เล่นเนาะ มันก็เล่นในโอมลุกคุกคุยเนี่ย มันมีลิเกเคยเล่นอยู่ แต่เชื่อไหมว่าคาถาอันนี้มันเป็นคาถาเรียกเทวดามาถาม โอ้
ไม่ธรรมดา
หมอก็แน่นอนนะไอ้หมอผีนี่ ไอ้ร่างทรงนี่มันแน่นอนนะ ทีนี้ก็ลูกศิษย์นี่ก็เลยชวนหลวงพ่อไปในถ้ำ ไปในวัดก็ไปหน้าผาแหละไปในถ้ำ ก็บอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยไปดูไอ้หมอผีมาหน่อยสิ มันเนี่ยชอบมันชอบมันสวดคาถาอมลุกคุกคุยเนี่ยมันเป็นของแท้หรือของปลอมเนี่ย
อ๋อ
มีแต่หลวงพ่อเท่านั้นที่จะมองได้อะ นี่หลวงพ่อแต่ว่าผมเนี่ยสงสัยมานานแล้วไอ้คาถาอมลุกคุกคุยนี่มันเป็นของตลกหรือว่ามันเป็นของแท้ หลวงพ่อก็เลยไป พอไปขึ้นมาเสร็จปั๊บพอมันได้ระยะเวลาปั๊บเขา ก็ขึ้นครูน่ะ เขาก็ขึ้นครู โอมมาลุกคุกคุยคุกคุยคุกคุยโอมมาลุกคุกคุยคุกคุยคุกคุยเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ
พอว่าไปว่ามาปั๊บปรากฏขึ้นมาว่าเทวดามาจริงๆนะ
อ๋อ
เทวดามาเลย
อืม
พอเทวดามาเสมาปั๊บเขาก็ถามว่า พวกท่านเรียกเรามาประสงค์อะไรวะเงี้ย ทีนี้หลวงพ่อซุกเนี่ย หลวงพ่อซุกนี่ท่านก็เป็นหัวหน้านะหัวหน้าหมอผีอ่ะ ไอ้หัวหน้าร่างทรงอ่ะ โอ้ยลูกหลานมันอยากได้หวยก็เลยไปเชิญเจ้าพ่อมา เพื่อใจเจ้าพ่อนี่โปรดสักหน่อยนึง ลูกหลานมันอดอยาก มันขาดเงินทองเนี่ย ไปสร้างบ้านสร้างเรือนมัน ขอความกรุณาหน่อย อย่างเงี้ย เขาก็มามองดู เขาก็มามองดูว่าพิธีกรรมที่เชิญเขาเนี่ยถูกต้องอยู่ จะเอาสองตัวหรือสามตัวเนี่ย
อ๋อ
ไอ้งอกไอ้เขาก็งอกนี่ก็เลยบอกว่า ขอสามตัวเถอะทุนมันน้อย ชาวบ้านนี่มันไม่มีเงินขอสามตัวเถอะอย่างเงี้ย
โอ้คนถูกดี
ทีนี้ไปไต่มาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยเอากระดาษมาเดี๋ยวเราจะบอกให้
ครับ
อาจารย์ซุกนี่ก็เลยเอากระดาษมาเฮ้ยมึงเอากระดาษมากระดาษมาเดี๋ยวเจ้าพ่อจะบอกกันนี่แหละ ปรากฏขึ้นมาว่าเจ้าพ่อเขาก็บอกเขาบอกสามตัวนะ เขาก็บอกไอ้112เขาบอก112พอเขาบอก112ขึ้นมาไอ้หลวงพ่อก็นั่งอยู่ข้างๆเขานั่นแหละนอนเล่นเนี่ย เลยได้เจ้าหวยไอ้นี่ไปบอก คนวัดของเราก่อนว่าเผื่อมันจะมีโชคมีลาภ ทีนี้มันก็มีเทวดาอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยพูดมาเขาบอกว่า ท่านเจ้าพ่อให้หวยเข้าไปอย่างนี้เนี่ยจะถูกมาจะถูกหรือเปล่า
ครับ
ไอ้หวยนี่มันถูกอยู่แต่จะได้เฉพาะแต่คนที่มีทุนในพุทธศาสนาเท่านั้น
อ๋อ
ส่วนคนไม่มีทุนในพุทธศาสนาเนี่ยยังไงก็ไม่ถูก ทีนี้ไอเรานี่ก็ได้ยินเขาพูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็ไม่ได้ติดใจหรอกนะตอนเช้าเราก็กลับมา นี่มันนอนเนี่ยกลับมาก็มาเฮ้ย วันนี้ได้หวย3ตัวมาเอากาแฟมากินที่เดี๋ยวจะบอกให้รวยจังหน่อยวะ ลางหวยมันไอ้ลางปากมันพูดไปอ่ะ มันก็เลยเอากระโปรงกาแฟเอาขนมปังมา เมื่อคืนนี้นี่ อาจารย์ซุกอ่ะพาหมอทรงอ่ะ ไปขอหวยเทวดาเจ้าพ่อเขามาจริงๆเขาบอกหวยตัวนี้ตัวนี้ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ไอเราก็บอกไปทั่วนะไอเราก็บอกไปทั่วนะ ทีนี้ไปบอกไอ้ตัวอ้วนน่ะ
ครับ
อยู่ๆมันมีในความรู้สึกมันได้ยินมันได้ยินคนมากระซิบน่ะบอกว่า112ไม่ออกหรอก
อ๋อ
มันจะออก772
เซน
ทีนี้ไปปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้พวกที่ฟัง112เนี่ยมันก็ซื้อกันนะซื้อกันคนละหลายร้อยหลายพันนะ
ครับ ครับ
แต่ไอ้เจ้านี้ก็ดันไปซื้อ772เวลาหวยออกมาจริงๆมาออก 772ไอ้ต้องมานั่งเถียงกันอีกว่ามึงน่ะมึงเอาหวยพิษมาให้กูไอ้หวยถูกมึงเอาไป
โอ้
มันก็ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ พอได้เยอะมาอย่างนี้นะจากนั้นเป็นต้นมาลูกศิษย์ไม่เคยตำหนิร่างทรงเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราได้ผลประโยชน์
ครับ
เราได้ผลประโยชน์ เราได้เลยแหละ อันนี้ก็คือเรื่อง ร่างทรง ทีนี้เรื่องพระงี่เง่าก็คือกัน ไอ้นี้ก็อย่าไปตำหนิเขาพระงี่เง่านี่ <coughs> พระงี่เง่าพระนิสัยไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อย่าไปตำหนิพูดจากับท่านเนี่ย ให้เรียบร้อยให้แบบมีละเอียด เพราะว่าเรื่องการสร้างทานเรื่องการสร้างทานหรือว่าเรื่องการคบค้าสมาคมกับตัวเทพเทวดาเนี่ย เขาจะดูความละเอียดของเรา ความฉลาดเขาไม่ดูหรอก เขาก็ถือว่ามันไม่มีใครที่จะมาฉลาดแต่ก็ทวยเทพหรอก มันฉลาดกว่า
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่ง คือ อย่างเวลาเขาจะสอนลูกเขาจะสอนคนงานวัดเขาจะสอนลูกหลานเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอุปนิสัย คือมองยังไงมองแล้วตัวเองไม่ขาดทุน มองยังไงตัวเองนั้นเนี่ยมีความสุข
ครับ
แล้วมองยังไงที่ให้เทวดารักใคร่เอ็นดู
ครับ
มองยังไงให้เหตุผลยังไง ทีนี้เขาก็ต้องเอาความจริงเนี่ยมาอธิบายเราถึงจะเชื่อ
ครับ
ถ้าจะไปตั้งสูตรหาว่าฉันจะทำความดีแล้วนะ ทีนี้ไอ้ความดีนี้เนี่ยบางทีมันก็มีผีหาซาตานเข้ามาแทรกเดตามอุปนิสัยของเขาอะ
ครับ
เราจะไปเลือกปฏิบัติคนนี้ฉันจะทำใจคนนี้ฉันจะปราบมันไม่ได้